อยากสำเร็จเรื่องอะไร ให้โฟกัสที่เหตุ ไม่ใช่โฟกัสที่ผล บางคนอยากมีผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม มีชีวิตที่ประสบความสำเร็จ เป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย มีชีวิตที่ดี มีงานที่ดี มีความสุขมากขึ้น สิ่งเหล่านี้คือผลลัพธ์ที่คุณต้องการ แต่เหตุที่ทำให้เกิดผลลัพธ์เหล่านี้ หลายคนไม่ได้ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับผลลัพธ์นี้เลย เหมือนคำพูดของ t.harv eker นักธุรกิจ นักสร้างแรงบันดาลใจระดับโลก ได้พูดเอาไว้ว่า ถ้าหากว่าคุณต้องการเปลี่ยนผลไม้ จงเปลี่ยนที่รากของมัน เหมือนถ้าหากคุณอยากกินแอปเปิล คุณก็ต้องปลูกต้นแอปเปิล และก็หยอดเมล็ดแอปเปิลลงไปในดิน แต่ถ้าคุณหยอดเมล็ดข้าวโพด คุณก็จะได้ข้าวโพด ไม่ได้แอปเปิล หรือถ้าหากคุณอยากได้ผลไม้ที่คุณปลูกอยู่แล้ว ให้มันดีขึ้น ให้มันอร่อยขึ้น คุณก็ต้องใช้ดินที่ดี ปุ๋ยที่ดี หมั่นรดน้ำให้ดี ไม่ใช่มองมันอยู่อย่างเดียวโดยที่ไม่ทำอะไรเลย และนอกจากการทำเหตุให้ดีแล้ว คุณก็ต้องทำมันอย่างสม่ำเสมอด้วย หรือสิ่งที่คุณต้องทำมันทุกวัน หรือกิจวัตรประจำวันนั่นเอง หรือในภาษาอังกฤษจะเรียกว่าคุณต้องมี daily routine มีคนเคยบอกกับผมว่า ถ้าจะทำนายอนาคตของใคร ลองเอา daily routine ของคนนั้นมาดูสิ คุณจะทำนายอนาคตของคนนั้นไม่ยากเลย หรือเหมือนกับธรรมะคำสอนที่ผมเคยได้ยินว่า ถ้าเราไปมัวแต่คิดถึงผล แบบนั้นคือกิเลส นอกจากไม่ได้ประโยชน์อะไรแล้ว ยังทำให้ทุกข์อีกด้วย จงทำเหตุให้ดีเท่านั้น และให้ผลดูแลตัวมันเอง ใครอยากสำเร็จอะไร โฟกัสเหตุให้ดี และทำมันอย่างสม่ำเสมอนะครับ และผลลัพธ์ดีๆ ผลไม้ที่คุณปรารถนา จะออกผลให้คุณได้ลิ้มลองรสชาติของมันอย่างแน่นอนครับ ขอให้ทุกคนได้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมอย่างที่ตั้งใจไว้นะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง การที่ทำให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้น มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ก็กดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย